สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากการใช้ ฮอร์โมนไข่นะคะ ผสมฉีด พ่นต้นกล้วยไม้นะคะ แล้วก็ ต้นไม้ทุกชนิดเนาะ ก็ออกดอกให้เชยชมแล้วนะคะเพื่อนๆ ผสมฮอร์โมนไข่นะคะ ฮอร์โมนไข่ ที่ เสนอ ทำคลิป ไปให้เพื่อนๆดูแล้วนั้นได้ผลค่ะ ได้ผลมากนะคะ ฉีดพ่นต้นกล้วยไม้ ก็ออกดอก ก็ไอ้ที่แตก แตกหน่อก็แตกนะคะ นี่ยังไม่มีดอก นี่นะคะ แตกหน่อใหม่เยอะๆเลยนะคะเนี่ย ฮอร์โมนไข่กับนมสดนะคะ ใช้ฮอร์โมนไข่กับนมสด ฉีดพ่นได้ทุกอย่างเลยค่ะ ดูนะคะฤาษี ฤาษีแปลงร่าง ที่เอามาจาก ขอแม่แมงกะบี้เข้ามาปลูกก็ขยายพันธุ์ได้เยอะแล้วเนาะ กอเริ่มเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ใช้ฮอร์โมนนมสดนะคะฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนนมสดไข่นะคะ อันนี้เอามาใหม่เนาะ ต้นอวบดีนะคะเนี่ย สีแปลงร่างค่ะแตกหน่อแตก กอเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เอามาจากบ้านแม่แมงกะบี้มาเอามาแยกหน่อได้ ได้สองหน่อแล้วเนาะ ต้นแม่อยู่อยู่ต้นนี้นะคะต้นแม่ ปลูกอันนี้ลายล้อมรอบ เต็มเลย ปลูกง่ายนะคะ ฤาษีแปลงร่าง โตไวมากได้หลายหลาย ได้หลายกระถางแล้วเนาะแยกได้หลายกระถางแล้ว อันนี้ก็อีก อีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ อันนี้ก็ให้โตอีกสักหน่อยก็จะแยกเหมือนกันนะคะ